นี่คือรับพระผิดแต่ไม่เป็นไรฮะผิดรายการแต่ว่ามีในรายการประกวดเราโยกมาให้ได้
ครับ
ฉะนั้นจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้
ฮะ
นะอันนี้คือไปลงหลวงพ่อปานคือ 905เราย้ายมาอยู่ที่921 นะพี่ถูกต้องเพราะว่าเป็นเสมาพุทธซ้อน
ได้ ครับ
นะเป็นเสมาไม่มีปัญหาครับย้ายรายการได้
อ๋อทำไมไปอยู่พ่อปาน
ไม่ใช่คือคนรับมันคนที่ว่ารายการนี้พ่อปานไง
ตอนรับเขาเข้าใจผิดไง
ตอนรับไม่ได้ดูโอเคไม่มีปัญหาพี่
พระอยู่ครบ
แล้วอย่างวันเงิน อันเนี้ยเขียนว่าเงินบริสุทธิ์แล้วมีเงินลงยามามันควรจะต้องแยกไหม
ก็ไอตัวเนี้ยมันเป็นรายการรวมฉะนั้นต้องพิจารณาให้หมดเลย
ความสวย
เพราะว่าอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยมันแยกอ่ะถือว่า
ใช่ใช่แต่อันนี้ไม่ได้แยกเนื้อ
ก็ต้องดู
ต้องดูในเรื่องของความสมบูรณ์ของพระก่อน
เพราะว่าอย่างน้อยถ้าลงยามันมีตำหนิก็
ก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอตะกร้าด้วยดิอันนี้รายการ911
นี่ก็บรรยากาศหน้าตู้ผมเองเลยนะครับนี่ สน.พระเครื่อง FC ครับ นี่ครับเปรมวอถอนะครับเปรมวอถอ
ขึ้นไปที่โต๊ะครับ
นี่ ครับนี่สายหลวงพ่อเพี้ยนนะครับมาแล้วครับ
มาส่งพระมาส่งประกวดกันนะครับ
นี่ก็เป็นกรรมการนะครับเปรมวอถอนะครับกรรมการตัดสินพระวันนี้นะครับ มาแล้วครับนี่ลี่จอมทองวันนี้ออกจากบ้านได้นะครับนี่ก็ ตัวรัชดา นี่มาจากลพบุรี เพชร พระเครื่อง นี่เจมุก นี่โยมุกนี่มุกนี่ตามมาแล้วนะตามลพบุรี เนาะ คนเยอะเหรอ นี่เป็นบรรยากาศที่ชั้น3นะครับที่ศูนย์พระเครื่อง มงคลสยามพันทิพย์บางกะปินะครับ ส่วนงานประกวดจะอยู่ข้างบน นี่หลานๆน้องเกลนะน้องเกล เกลนี่เกลนี่อะไรนะคนนี้ชื่ออะไรนะเนี่ยคนสวยนี่ชื่ออะไรนะ น้องอะไรนะ นี่ก็จะเป็นตู้พระของสน.พระเครื่องนะครับจะอยู่ที่โซนชั้น3นะครับ
เจอว่าทางของผมมา9โค้ด
ส่งรุ่นไหน
ไม่เนียนก็สุกป่ะ แต่มันดอกโตนะ
นี่โยมุกครับมาส่งเอง เชลซีเขาเปิดหน้าแล้วเนี่ยนี่คนนี้นี่ดูแลโต๊ะเก้าอยู่ครับโต๊ะเก้า
ใส่ตะกร้าด้วยใส่ตะกร้าด้วย
เป็นขั้นตอนการเริ่มตัดสินแล้วนะครับ
อันนี้ครับนี่คือวิธีการดูพระเพื่อไม่ให้หน้าพระเสียนะใส่ตะกร้านะครับใส่ตะกร้ามานะครับ
แล้วอย่างนี้ตัดสินหมดยัง
เรียบร้อยแล้วพระซ้อนกันเรียบร้อยแล้วเราเอาที่หนึ่งไว้ข้างบน นะครับก็เดี๋ยวรอ รายการตัดสินเรื่อยๆเฮ้ยมีหลายรายการ นะครับ
อย่างนี้ก็ได้เลยมั้งเพราะว่าเป็นเลี่ยมมันเป็นรองอยู่แล้วตัวนี้ต้องมาอยู่แล้ว
ไม่แน่พี่ ถ้าเลี่ยมถ้าตอนนี้อาจจะมีตำหนิในเรื่องของความสมบูรณ์หรือฟันแหละมันก็ต้องตัวนี้เพราะว่าเราไม่บอกว่าต้องเลี่ยมหรือไม่เลี่ยม อันไหน9 อะไร914นะครับ เดี๋ยวให้มีเรื่อง
ตามลำดับไปละตอนนี้นะก็คือ ตัดสินถึงรายการ 916ถ้าสมาชิกเข้ามาชมไลฟ์สด
นี่เป็นการเริ่มตัดสินแล้วนะครับ10 โมงแล้วนะ
พี่ตัวเขาไปช่วยส่งก็ได้
นะครับ ตอนนี้ถึงรายการที่916
ให้ไข่เดียวมา
ไม่เป็นไรให้น้องๆแล้วแหละนะว่า เพราะว่าวันนี้มือสั่น <laughs> เริ่มหิวข้าว
ทีมกรรมการก็ช่วยกันตัดสิน
บรรยากาศตอนนี้ก็ อยู่ในการตัดสินที่รายการ917นะครับ เป็น เก่ากว้างหลังเต็ม
ไม่จำกัดเนื้อ
ไม่จำกัดเนื้อนะครับตอนนี้ วันนี้ก็ พระที่ส่งเข้าประกวด เต็มทุกรายการนะครับ
ครบทุกรายการนะ
ไม่ ครบทุกรายการ
นี่คือพระที่อยู่ในตู้แล้ว
ต่อไปเป็นรายการที่918นะครับเจริญพรบน มีพระเข้าประกวด3รายการครับ3องค์
พี่ตัวมันมีติดโบ1 2 3ใช่ป่ะ
ใช่ครับตอนนี้
มี3รางวัลฮะ
มี3รางวัลที่ จะต้องติดรางวัลนะครับมีรางวัลที่1 2และ3นะครับ
ครับ
พระที่ส่งโดย
แต่รางวัลมีถึง4นะมีถึง4
สี่ก็มีนะ
4มีครับรางวัลมี1 ถึง 4ฮะ
การตัดสินนี่ใช้วิธีตัดสินยังไงครับ
ความเดิม
ครับ
ความเดิมของพระก่อนแล้วก็
ครับ
ความสวยงามนะครับ
917 917 919มาต่อเลย
อันนี้ก็จะเป็นเปรมบอถอนะครับเป็นทีมกรรมการนะแล้วก็ตัวรัชดา
อันนี้ก็เขียนเลยเดี๋ยวพี่บอกให้ก็ได้รายการที่1นะ เป็น8 1 1แล้วก็2เลยง่ายดี ได้เลยเขียนนะ
มีการลง
หน้าถัดไป
ในเล่มนะ
1 2 1 1
สวยงาม
ถ้าไม่มีผลนะอยากให้อาจารย์ลองทำ
ต้องมาลงในเล่มอีกที
18โอเคนะง่ายดีเดี๋ยวพี่บอกให้แล้วก็มานั่งเขียน ครับมีอันเดียวเลยเขียนได้เลยถ้ามีอันเดียวเขียนได้เลยครับ
คือกรรมการแต่ละท่านจะมีความรู้ความชำนาญ ของวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยน อยู่แล้วนะครับ
8 9
การตัดสินก็จะรวดเร็วขึ้น
นั่น เขียนเลย
ก็จะคุ้นเคยกับพุทธคุณของหลวงพ่อเพี้ยนแต่ละรุ่นว่าต้องดูตรงไหนจุดไหนแท้ไม่แท้ดูความสวยงามนะครับ
8 9 ใช่เหรอ 4 7 แล้วก็8 0
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชม งานประกวดครั้งต่อไปของโต๊ะหลวงพ่อเพี้ยนนะครับสวัสดีครับ